ส่วนที่ไปไปดูให้เขานะ
ไม่เลย ถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วเออ
ถ้าอยากจะร่วมกับ
เรารู้ว่าเราเข้ามา
บริหารส่วนตำบล
เราแล้วเรา
หรือว่าอบต.
เรามาแล้ว
ตะโกของเราก็ประมาณ สิบโมงเช้าโดยประมาณร่วมกันถวายพระป่า
เดี๋ยวก็จะทำมาติดเวลาที่
ถ้ามีซองแผ่นใครใน เลยจ้ะ
ของเราเรื่อง
ถ้าไม่ตัดแผ่นหรือว่ากลัวมันกระเด็นก็ใส่ทัพพีได้เออแต่ทัพพีก็หย่อนลงไปในทัพพีนั่นแหละ
ระวังเลยระวัง เออทำไมนะ ระวัง
เออถ้ากลัวมันกระเด็นเออหย่อนลงไปนั่นแหละ
ระวังจะร่วงแล้ว เอา
ไม่ต้องตักก็ได้แต่เดี๋ยวมันไหลของเขาเองเออเขาไหลของเขาเอง อ่าที่ให้ทัพพีนั่นก็คือว่ากลัวว่ามันจะกระเด็นใส่มือ พอหย่อนลงไปปุ๊บเขาก็จะไหลของเขาเองนั่นแหละเออ หย่อนลงไปถ้ากลัวกระเด็นก็นั่นแหละใส่ทัพพีนะลูก เออ อาจากนั้นก็อนุโมทนาสาธุเนาะรวมกัน อ่าอนุโมทนาสาธุกับครอบครัวโยมลินเนาะนี่ก็มาร่วมกันหล่อเทียนประจำพรรษา อ่าทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ วันนี้จะได้เปลี่ยนบล็อกเทียนก่อนเนาะเนี่ยกลัวจะล้นนะเนี่ย เตรียมบล็อกสำรองไว้ เตรียมบล็อกสำรองไว้หนึ่งบล็อก
พี่น้องกันหรือเปล่า
พอวันนี้คนเยอะนะนี่ เมื่อวานคนเยอะ แต่วันนี้ก็เยอะพอๆกับเมื่อวานแต่วันนี้หล่อเทียนกันเต็มที่นะ อ่ะ ว่าไงเสียคิดถึงนะ สาธุสาธุเนาะกับศรัทธาญาติโยมว่าเรา ถวายผ้าลงไปแล้วทานเข้าคิวเลยนะ เข้าคิวเข้าคิวปัจจัยใส่ลงไปในบาตรหรือใส่ลงไปในถ้วยได้เลยนะ นะก็ขออนุโมทนา ใส่บาตรแล้วลูกมีเจ้าหน้าที่โยมส่งชื่ออยู่ตรงไหนเลยนะ โอ้มีดูที่ช่วยเลยเออช่วยดูให้ทางด้านทางด้านทางก็มา ดูแกช่วยดูเทียน ดูเทียนช่วยดูสังฆทาน อ่าผมบอกให้ดูทุกอันเลย สาธุกันสาธุกันเนาะธรรมดาที่ญาติโยมท่านทั้งหลาย เอาได้เอาใส่บาตรต่อทั้งหลายอนุโมทนาสาธุจ้า
กินเค็ม กินเค็มเหรอโอ้ทุกรสนั่นแหละแต่นี้ว่าคุณไม่กินเค็มก็เป็นที่พี่ไตอ่ะ
นะมีความสุขความเจริญความเจริญนะจ๊ะ สุขภาพรักษาตัวความสุขความเจริญนะจ๊ะ
อย่าว่ากินเค็มมาคนจะเป็นไตนะไม่ใช่นะ
หล่อเทียน
มันไม่
ถวายสังฆทานครบหมดก่อนอันนี้นะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม มมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
อธิษฐาน เข้าพรรษาของพระคุณเจ้า ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก่อนอื่นนั้น ต้องทำความรู้จัก กับภาวะการเข้าพรรษา หรือว่าการอยู่จำในการเข้าพรรษานั้น บางครั้งบางคราวหลายสิ่งหลายอย่างโยมอาจจะเชื่อเป็นจิตของพระ ใครเองก็เช่นเดียวกัน อย่างโยมจะอธิษฐาน สิ่งหนึ่งสิ่งใดเองก็เช่นเดียวกัน เขาว่าเป็นการอธิษฐานบารมี เช่นว่าบางครั้งบางคราว เราไม่ต้องเลือกสามเดือนก็ได้ เวลาโยมตั้งใจทำคุณงามความดี ในสิ่งต่างๆหรือว่าโยมจะอยู่ณตรงจุดจุดนั้นเองก็เช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว เรานั้น มักจะชิน กับคำว่าการเข้าพรรษาของพระเพราะเรานั้นเป็นชาวพุทธ เรานั้นศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายในวันนี้นั้นก็สมมุติกันว่าเป็นวันเข้าพรรษา